โอเคนะครับหน้าจอครูไปหาหนูแล้วใช่ไหมลูก ไปหรือยัง
มาแล้วครับ
ใช่ครับ
อ่ะไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องต่อไปนะครับที่คุณครูยังไม่ได้สอนนักเรียนเนาะในเรื่องของเอ่อ การนะครับยืมคำภาษาต่างประเทศในหนังสือของนักเรียนมันจะอยู่หน้า สี่สิบเก้า นะครับในหนังสือของนักเรียนมันจะอยู่หน้า สี่สิบเก้า แต่ว่านะครับในหน้า สี่สิบเก้า ของนักเรียนเนี่ยในหนังสือของนักเรียนแบบฝึกของนักเรียนเนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบฝึกให้เราทำเลยซึ่งเรายังไม่ทราบที่ไปที่มาเนาะว่า สาเหตุที่ประเทศไทยทำไมจะต้องไปยืมภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้บางคนบอกว่าครูคะครูครับ ทำไมที่เราเรียนอยู่ณปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังเป็นตัวภาษาไทยที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับทรงประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาใช่ไหมอ่าทรงประดิษฐ์ดัดแปลงขึ้นมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยมันก็ยังเป็นภาษาไทยนี่คะมันดูตรงไหนนะครับว่ามันมาจากภาษาต่างประเทศซึ่ง ภาษาต่างประเทศเนี่ยที่เราหยิบยืมเข้ามาใช้ณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีมากมายพอสมควรซึ่ง เราไม่ทราบนะครับว่ามันมีการเข้ามาได้อย่างไรบ้างซึ่งมันเป็นการเทียบเคียงนะครับครูใช้คำว่าการเทียบเคียง อ่าอย่างเช่นภาษาอังกฤษมันก็จะมีตัว A B C D E F ถึง Z ใช่ไหมสระภาษาอังกฤษก็จะมี A E I O U ใช่ไหมซึ่ง อ่ะแล้วทำไมมันในภาษาไทยของเรามันไม่มีล่ะมันมีแต่ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกสระอะสระอาซึ่งเราใช้วิธีการเทียบเคียงมานะครับเราใช้วิธีการเทียบเคียงมาให้เป็นภาษาไทยของเรา เพื่อที่จะให้เข้าใจและก็อ่านง่าย ใช่ไหมซึ่งในทางภาษาบาบาลีเหมือนกันอ่าบาลีที่อ่าพระทำวัดเช้าพระทำวัดเย็นเนี่ย ทำไม ที่พระสวดเนี่ยมันคือภาษาบาลีแต่ว่าเราเนี่ยไปเทียบเคียงมาให้เป็นภาษาไทยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยเขาเรียกว่าการเทียบเคียงดังนั้น ภาษาต่างประเทศมันก็จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องและก็มีบทบาทเข้ามาปะปนอยู่ในภาษาไทยที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับดังนั้นก่อนอื่นเรามาทราบก่อนว่าสาเหตุนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยนำภาษาต่างประเทศเข้ามาเนี่ยด้วยสาเหตุอะไรบ้างซึ่งประเด็นแรกเขาบอกว่านะครับตามสภาพภูมิศาสตร์ สภาพภูมิศาสตร์ก็คือลักษณะภูมิประเทศใช่ไหมลูกสภาพภูมิศาสตร์ก็คือลักษณะภูมิประเทศ อ่าอย่างเช่นประเทศไทยมีสภาพภูมิศาสตร์ที่ติดกับ ประเทศเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งเมื่อมันมีพื้นที่ ติดกับประเทศเพื่อนบ้านของเรามันก็ทำไม เราก็ไปรับภาษา เขาเข้ามา ในภาษาไทย ซึ่ง ภาษาที่เข้ามานะครับ ที่มีมากและก็เราใช้ส่วนใหญ่จะเป็นคำราชาศัพท์นะครับส่วนใหญ่จะเป็นคำราชาศัพท์ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับที่อยู่ติดกับสภาพภูมิศาสตร์ ติดกับชายแดนติดกับเขตแดนประเทศไทยเนี่ยมีประเทศอะไรบ้าง ประเทศ ลาว
พม่าลาวพม่าปะครู
พม่า มาเลเซีย ใช่ไหมถ้าเป็นด้านบนภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นในส่วนของประเทศลาวถ้าครอบคลุมไปถึงภาคเหนืออาจจะเป็นติดภาคอีสานบางที่ก็จะเป็นของกัมพูชา ใช่ไหมกัมพูชาหรือเขมรอ่าส่วนภาคใต้ก็จะเป็นของมาเลเซียและก็สิงคโปร์ซึ่งนี่แหละมันเป็นสภาพภูมิอากาศที่เรานะครับไปหยิบยืมคำของเขาเข้ามาใช้ด้วยลักษณะของสภาพภูมิศาสตร์และครูเนี่ยก็เป็นคนอีสานซึ่ง เป็นคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเป็นคนจังหวัดอุดรธานีซึ่งแต่ถิ่นกำเนิดของครูเลยเนี่ยนะครับตั้งแต่ยังเยาว์เนี่ยตั้งแต่ยังเด็กเนี่ย ส่วนใหญ่ครูก็ไม่ได้ใช้ภาษาไทยมาตรฐานนะครับ ภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษา กลางนะครับลูกประเทศไทยของเรามีหลายภูมิภาคมีหลายภาคใช่ไหมซึ่งแต่ละภาคเนี่ยก็จะใช้ภาษาถิ่นย้ำนะครับใช้คำว่าภาษาถิ่น ที่แตกต่างกันออกไปซึ่งให้ยากนะครับซึ่งมันยากต่อการสื่อสารระหว่างนะครับแต่ละภาคเวลาจะติดต่อราชการหรือเวลาจะใช้ในด้านของการเขียนที่เป็นอักษรเป็นลายลักษณ์อักษรทางราชการเนี่ยซึ่งมันยากพอสมควรนะครับดังนั้นประเทศไทยเนี่ยจึงกำหนดนะครับภาษาไทยมาตรฐานถือว่าครูสอนแล้วนะถ้าเราไปเจอข้อสอบอะไรก็ตามถ้าเราขึ้นไปป หกเนี่ยมันจะเป็นข้อสอบระดับชาตินั่นก็คือข้อสอบโอเน็ตเขาจะเขียนบอกว่าให้นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการโดยใช้ภาษาไทยมาตรฐาน บางคนยังไม่รู้เลยว่าภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษาอะไรก็คือภาษากลางนะครับภาษากลางที่ครูใช้สอนอยู่ณปัจจุบันนี้แหละจะไม่มีภาษาถิ่นเข้ามาปะปนนะครับยกเว้นจะสอนภาษาถิ่นในเรื่องของนั้นๆถึงจะมีภาษาถิ่นเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง แบบนี้ก็เช่นกันนะครับ สภาพภูมิศาสตร์เนี่ยก็มีบทบาทและก็มี ประชาชนประชากรของเขาเนี่ยนะครับนำภาษาเหล่านี้เข้ามาในด้านของภาษาไทยด้วยเช่นกันนั่นคือสาเหตุแรกต่อมาสาเหตุที่สองด้านประวัติศาสตร์นะครับสาเหตุที่สองด้านประวัติศาสตร์ มันเข้ามาได้อย่างไรล่ะซึ่งในสมัยอดีตเนี่ยตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเนี่ยทำไมมีการสู้รบปรบมือฆ่าศึกกับชาวต่างชาติกับต่างประเทศนานาประเทศเข้ามาบ้างใช่ไหมมันก็จะเกิดการอพยพอพยพก็คือย้ายจากถิ่นหนึ่งไปยังอีกถิ่นหนึ่งซึ่งเหล่านี้แหละการย้ายอพยพไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้ภาษาเนี่ยนะครับกระจายไปสู่บุคคลที่อยู่ณตามจุดจุดนั้นเข้ามาให้มีบทบาท อ่าให้มีบทบาทในเรื่องของภาษานั่นเองนะครับส่วนใหญ่เหมือนเหมือนของเราเนี่ยก็จะเป็นภาษามอญใช่ไหมที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยนะครับไปดัดแปลงภาษาไทยที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ย นะครับมาจากภาษามอญอ่า ดังนั้นมันก็มีบทบาททางด้านประวัติศาสตร์นั่นเอง ต่อมา ข้อที่สามนะครับสาเหตุที่ภาษาเข้ามาก็คือทางด้านการค้า ด้านการค้านี้สำคัญเลยซึ่งประเทศไทยจะเกี่ยวข้องกับบทบาทของด้านการค้านะครับ โดยส่วนใหญ่การค้าที่เข้ามาและก็ประเทศไทยเนี่ยมีการค้าขายกับชาวต่างชาตินักเรียนคิดว่าประเทศไทยประชากรต่างประเทศประเทศไหนที่เข้ามาค้าขายในเมืองไทยมากที่สุด นักเรียนคิดว่าณปัจจุบัน
ประเทศจีนปะครับ
ถูกต้องนะครับ ประเทศจีนนะครับประเทศจีนเนี่ยนะครับเขาเข้ามาค้าขายในเมืองไทยเนี่ยโอ้โหมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะครับคุณสมบัติของคนจีนทำไมขยันอดทนมีอะไรรับจ้างทำหมดเพื่อที่จะเก็บหอมรอมริบตั้งเป็นธุรกิจของตัวเองเคยสังเกตไหมตามกรุงเทพมหานครเนี่ยโอ้โหร้านทองทุกที่แหละครูสังเกตเห็นจะมีคนไทยเชื้อสายจีน ที่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านทอง นะครับนั่นแหละเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาเข้ามาติดต่อค้าขาย และก็เข้ามาตั้งหลักปักฐานอยู่ในเมืองไทยของเราทำให้เมืองไทยของเราเนี่ยก็ไปรับภาษาจีนเข้ามามากพอสมควร เป็นอันดับสองหรืออาจจะเป็นอันดับต้นๆจาก อังกฤษจากภาษาอังกฤษใช่ไหมตามจริงภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องทำไมต้องเรียนเป็นภาษาหลักอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นภาษา สากลที่เราจะต้องใช้พูดคุยติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับที่เรียนภาษาอังกฤษทุกประเทศต้องเรียนเพราะเป็นภาษาสากล เหมือนไทยเหมือนคนไทยเนี่ยก็ใช้ภาษาไทยมาตรฐานแต่ถ้าทั่วโลกก็ใช้ภาษา อังกฤษไม่แน่นะครับการคาดคะเนของครูเฉยๆนะไม่แน่ในอนาคตภาษาจีน อาจจะมาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ทำไม หนูคิดว่าทำไมถึงเป็นภาษาจีนอันนี้ครูคาดเดานะ
เพราะว่า ประชากรจีนมีเยอะมากๆครับ
ต้อง เออเก่งมากนะครับประชากรของเขาทำไม มีจำนวนมากและเขามีอิทธิพลและก็ทรงอิทธิพลเห็นไหมเวลาแข่งโอลิมปิกกีฬาอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะชนะหมดเลยเพราะว่าตัวเลือกประชากรของเขาทำไม เยอะการที่คนจีนเนี่ยจะ ดันตัวเองนะครับผลักดันตัวเองเนี่ยให้ไปอยู่จุดสูงสุดแห่งความสำเร็จเนี่ยเขาจะต้องพยายามมากกว่า ประเทศอื่นๆเพราะการแข่งขันของเขาสูงประชากรของเขามีจำนวนมากจึงทำให้ประชากรนะครับของเขาที่ประสบผลสำเร็จเนี่ย มีคุณภาพ อ่าเขาจึงเด่นในหลายๆเรื่องของประเทศจีน ดังนั้นภาษาไทยนะครับก็ได้ไปรับภาษานะครับไปหยิบยืมภาษาจีนนะครับมาใช้ในภาษาไทยด้วยเช่นกันอันนี้ก็พูดถึงเรื่องการค้าแต่ก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศจีนเพียงอย่างเดียวนะครับประเทศไทยของเราก็มีการติดต่อค้าขายเนี่ยกับต่างประเทศมากมายโปรตุเกสฝรั่งเศสเนี่ยอังกฤษนะครับ พวกนี้เป็นต้นที่มันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของภาษาเข้ามาด้วยเช่นกัน ต่อมานะครับ สาเหตุที่สี่ก็คือด้านศาสนา นะครับด้านศาสนาซึ่งด้านศาสนาเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับ บาลี กับสันสกฤต ใช่ไหมด้านศาสนาเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าแบบนี้เป็นต้นทำไมมันถึงไปเกี่ยวกับพระสงฆ์ล่ะ เพราะว่าบทสวดต่างๆนะครับที่พระสงฆ์ในประเทศไทยใช้ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ย นะครับจะใช้ภาษาบาลี ในการสวดมนต์ แต่บาลีนั้นถูกเทียบเคียงมาให้เป็น ภาษาไทยของเราแล้วนะครับก็เลยทำให้ทำไม คนไทยหรือคนทั่วไปเนี่ยอ่านออกนะครับแต่จริงๆแล้วมันคือบาลีดังนั้นมันก็เข้ามาทางด้านศาสนาเช่นกันที่เข้ามาในเรื่องของภาษาไทย นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนก็ตามเนาะอิสลามซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็ มีประชากรหรือประชาชนที่นับถือศาสนาต่างๆแต่ว่าศาสนาหลักนั่นก็คือศาสนาพุทธก็จะมีคริสต์ก็จะมีอิสลามที่เขาใช้ภาษาของเขาแต่คนที่ใช้ก็คือคนไทยแบบนี้เป็นต้น ต่อมา ข้อที่ห้านะครับสาเหตุที่เราไปหยิบยืมเข้ามาด้วยวัฒนธรรมและก็ประเพณีนะครับวัฒนธรรมประเพณี ประเทศไทยของเราก็มีวัฒนธรรมและก็ประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของแต่ละภาคถ้าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือของครูเนี่ยภาคอีสานเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกบุญบั้งไฟ อะไรอ่ะผีตาโขนแห่เทียนพรรษาเนี่ยเขาเรียกว่าวัฒนธรรมและก็ประเพณีจังหวัดอ่างทองมีแบบนี้ไหมลูกมีประเพณีอะไรที่ มันบรรพบุรุษสืบทอดมาตั้งแต่สมัยอดีตไหมจังหวัดอ่างทองของเรา มีวัฒนธรรมอะไรไหม
มันไม่ ไม่น่ามีนะครู
เนาะครูสังเกตเห็นส่วนใหญ่ตั้งแต่ครูมาบรรจุที่นี่สี่ปี ครูยังไม่เห็นวัฒนธรรมอาจถ้าทางจังหวัดเนี่ยอาจจะยังไม่มีแต่ถ้าตามชนบทหรือว่า ตามหมู่บ้านเนี่ยอาจจะมีที่เขาสืบทอดกันมาแต่ว่าตัวนั้นครูก็ไม่ได้ไปเจาะลึกในส่วนของตรงนั้นเนาะอาจจะมีแต่ว่าครูสังเกตเห็นที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยรับวัฒนธรรมและก็ประเพณีของชาวต่างชาติเข้ามา คืออะไรที่จัดทุกปี ครูเห็นเขาจัดทุกปีเลย
กินเจครับ
อะไรนะลูก
กินเจครับ
อ่ะกินเจ
กินเจตรุษจีนคริสต์มาส
อ่ะกินเจตรุษจีนคริสต์มาสใช่ไหม
ปีใหม่
และก็อีกอะไรที่ครูเห็นเขา ของศาลเจ้ากวนอูใช่ไหมลูก เนี่ย
อ๋ออันนั้นแห่
ใช่ไอ้นั่นไอ
อ่า
มังกรปะครู
โกมุเป็นคนสร้างเอง
เออนั่นแหละมันก็จะเป็นการนำภาษาและก็วัฒนธรรมเมื่อนำวัฒนธรรมเข้ามาภาษา มันก็จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องและก็เข้ามามีบทบาทในด้านของภาษาไทยด้วยเช่นกันอันนี้ก็คือในเรื่องของวัฒนธรรมและก็ประเพณีส่วนใหญ่จะเป็นวัฒนธรรมของชาวจีนและก็ของคริสต์อิสลามเนาะโดยประมาณถ้าวัฒนธรรมประเพณีซึ่งประเทศไทยของเราส่วนใหญ่ก็จะนับถือสามศาสนานี้ นะครับมันก็จะเข้ามาในส่วนของตัวตรงนี้ด้วย อ่ะต่อมา หกนะครับหกนั่นก็คือเรื่องของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเทคโนโลยีอุปกรณ์ต่างๆที่เข้ามาทำให้เกิด สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์บนโลกนี้นั้นมีมากมาย นะครับอย่างเช่นโทรศัพท์ใช่ไหมโทรศัพท์แต่ก่อนโทรศัพท์เป็นแค่ยังไงโอ้โหปุ่มกดได้ยินแต่เสียงแต่ปัจจุบันเนี้ยสามารถเห็นหน้าได้ยินเสียงนะครับในอนาคตไม่แน่อาจจะได้กลิ่นด้วย เอออาจจะได้กลิ่นด้วยเวลาไปนั่งรับประทานอาหารเนี่ยโอ้โหเธอ ดมอาหารที่ฉันรับประทานหน่อยสิเนี่ยเธอได้กลิ่นไหมในอนาคตข้างหน้าอาจจะได้กลิ่นด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นการ เข้ามาทางด้านภาษาทางด้านอะไรล่ะทางด้านการสื่อสาร
โอ้โหถามจริงดิเพื่ออะไร เพื่ออะไรคือแบบไม่ไว้ใจ
มัน
ไอ้ไอ้หรอว่าเขาจะหยอดน้ำพิษยาพิษที่ว่าทำทำให้แบบแอบทำลายต่อระบบประสาทกินอะฮะทำไมอะ ทำเพื่ออะไรอะผมอยากรู้
อ่ะ อันนั้นก็ในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์เนาะก็ไปศึกษาแล้วก็ทดลองกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าในเรื่องของภาษาของเราเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับการพูดคุยโต้ตอบระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสารใช่ไหมให้เข้าใจซึ่งปัญหาปัจจุบันเนี่ยของคนไทยเนี่ยเวลาพิมพ์เนี่ยนะครับเราจะพิมพ์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถูกหลักนะครับมันก็จะทำให้เกิดความเคยชินดังนั้นครูขอฝากนักเรียนเอาไว้ตรงนี้นะครับเวลาเราพิมพ์อะไรเนี่ยนะครับก็พิมพ์ให้มันถูกต้องตามหลักภาษาไทยเนาะกว่าจะเรากว่าเราจะจะมีภาษาไทยใช้บางประเทศไม่มีภาษาใช้เป็นของตัวเองนะครับต้องใช้ภาษาอื่น ดังนั้นเราก็จงภูมิใจในเอกลักษณ์ของไทยเราก็ช่วยกันรักษาและก็อนุรักษ์ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานอันนั้นก็พูดในเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีหรือเขาเรียกว่าโลกไร้พรมแดนนะครับโลกไร้พรมแดนทำไมเขาถึงเรียกว่าอย่างนั้นล่ะเพราะว่าเราไม่สามารถเราไม่จำเป็นว่าจะต้องมาพบเจอกัน ต่อหน้าเลยเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเรียนรู้ได้เราสามารถศึกษาได้เราสามารถหาข้อมูลได้ด้วยตนเองโดยเฉพาะณปัจจุบันเนี่ยเรื่องการศึกษาเนี่ยนะครับยิ่งเป็นสิ่งสำคัญเรามาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้เราจะต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะครับในการศึกษาในการค้นคว้าที่จะนำความรู้นะครับเข้ามาเพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพนำไปเรียนต่อหรือนำไป หาเงินหาทองอะไรก็ว่ากันไปแบบนี้เป็นต้น นะครับต่อมาข้อที่เจ็ด การศึกษาวิชาการต่างๆอ่ะและมันเกี่ยวข้องอะไรล่ะกับการนำภาษาเข้ามานะครับซึ่งการศึกษาวิชาการต่างๆเนี่ยครอบครัวบางครอบครัวเป็นไงส่งบุตรหลานส่งลูกหลานเนี่ยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเมื่อไปเรียนเสร็จปุ๊บจบปุ๊บก็ไปรับภาษานะครับเหล่านั้นเข้ามาด้วยถึงจะไม่มากแต่ก็ถือว่าเป็นการรับภาษาเข้ามามีบทบาทในด้านของภาษาไทย อ่าระดับอุดมศึกษาระดับอุดมศึกษาก็คือระดับปริญญาตรีใช่ไหมตามมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเขาจะมีการ โค การพูดคุยติดต่อสื่อสารในเรื่องของด้านวิชาการไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์นะครับด้านการสาธารณสุขด้านการศึกษาด้านวิศวกรรมหรือว่าอื่นๆอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีการติดต่อทำวิจัยกับชาวต่างชาติมันก็จะทำให้ภาษาเหล่านี้เข้ามามีบทบาทในด้านของภาษาไทยด้วยเช่นกัน ต่อมาแปด การศึกษาภาษาต่างประเทศโดยตรง อันนี้ก็คล้ายๆกับข้อที่เจ็ดการส่งบุตรหลานนะครับเข้าไปเรียนที่ต่างประเทศและก็อาจจะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับนักเรียนแลกเปลี่ยนก็คือ สมมุติ นักเรียนป ห้า อนุบาลวัดอ่างทองไปแลกเปลี่ยนกับนักเรียนนะครับป ห้า ของอเมริกาก็แลกเปลี่ยนกันเมื่อแลกเปลี่ยนกันปุ๊บต่างฝ่ายก็ต่างนำภาษาและก็นำวัฒนธรรมสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาเผยแพร่นะครับก็จะทำให้เข้ามามีบทบาทในด้านของภาษาแบบนี้เป็นต้น ต่อมาข้อที่เก้า ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับคนต่างชาติ สัมพันธ์ในด้านไหนบ้างล่ะ หนึ่งเพื่อน เวลาหนูไปเรียนระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็ทำไมอาจจะไปเจอชาวต่างชาติโดยเฉพาะบางคนเนี่ยไปเรียนหลักสูตรนานาชาติเนี่ยไหมหลักสูตรนานาชาติก็จะเป็นหลักสูตรของภาษาอังกฤษนะครับก็จะมี นักศึกษา ที่มาจากหลายเชื้อชาติหลายประเทศมาเรียนร่วมกันก็จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางด้านภาษา นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสองนะครับความสัมพันธ์ด้านแฟนบางคนเป็นไงโอ้โหไปทำงานเกาหลี ไปทำงานประเทศจีนไปทำงานญี่ปุ่นเออไปทำงานสองปีเป็นไงโอ้โหได้แฟนกลับมาด้วยนะครับ ได้แฟนกลับมาอยู่ที่ไทยมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ไทยก็จะทำให้คนเหล่านั้นนะครับนำภาษาของเขาเนี่ยเข้ามามีบทบาทและก็มีส่วนเกี่ยวข้อง กับภาษาไทยของเรานั่นเอง ต่อมาสุดท้ายนะครับก็คือทางด้านการทูต การทูตก็คือความการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศหรือจากต่างประเทศมาเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประเทศไทยโดยส่งทูตไปประจำแต่ละประเทศและแต่ละประเทศก็จะส่งทูตมาประจำที่ประเทศไทย ใช่ไหมเพื่อให้ เกิดความสัมพันธ์ในด้านของการศึกษาการเมืองการปกครองนะครับการแพทย์การสาธารณสุขอะไรต่างๆที่จะเป็นตัวกลางในการสื่อสารนะครับก็จะทำให้ภาษาเหล่านี้เข้ามาด้วย จึงทำให้ประเทศไทยมีการหยิบยืมนะครับมีการหยิบยืมภาษาจากต่างประเทศเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเทียบเคียง ให้มาเป็นภาษาไทยที่เราใช้ณปัจจุบันนั่นเอง นี่คือสิบสาเหตุหลักนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยไปหยิบยืมเขาเข้ามาใช้ พอเข้าใจไหม ฮัลโหล
ผมเข้าใจครับ
อ่ะในหนังสือของนักเรียนมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีบอกไม่ได้มีอธิบายนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรู้ที่ไปที่มาก่อนว่าสาเหตุทำไมเราต้องไปหยิบยืมเข้ามา แล้วทำไมเราจะต้องใช้ มันเข้ามาโดยอัตโนมัติด้วยสิบวิธีหลักหรือสิบสาเหตุหลักที่ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้นั่นเองเนาะในหนังสือของนักเรียนมันจะมีอยู่แค่สองภาษา นั่นก็คือภาษาอังกฤษกับภาษาจีน แต่ครูจะเสริมในส่วนของบาลีและก็สันสกฤตให้นะครับ ครูจะเสริมในส่วนของบาลีและก็สันสกฤตให้ ก่อนที่จะไปลงมือทำแบบฝึกหัดได้นั้นนะครับ ก่อนอื่นครูจะสอนหลักการสังเกตก่อน หลักการสังเกตหลักการวิเคราะห์ว่าคำเนี่ยทำไมมันมาจากภาษาอังกฤษ มันสังเกตจากไหนคำนี้ทำไมมันมาจากภาษาจีน มันสังเกตจากไหน เวลาไปทำข้อสอบหนูจะได้ทำการตัดช้อยได้ให้เหลือน้อยที่สุด บางทีมันก็ไม่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์การจะใช้หลักของการจำเนี่ยยากพอสมควร เพราะว่าคำเนี่ยที่เราไปหยิบยืมจากต่างประเทศมาใช้เนี่ยมากนะครับ มากๆเลย เราก็ต้องควรใช้เทคนิคหลักการสังเกตนะครับในการไปทำข้อสอบแบบนี้เป็นต้น โอเค ไม่มีการบ้าน มีใครจะสอบถามอะไรครูไหม
อืมก็ครูทำหน้าสี่เก้าได้ไหมอ่ะ
ทำได้ลูกถ้าว่างก็ทำได้เลยง่ายๆเองนะครับ
เย่
เอออ่ะเนาะก็ถ้าใครอยากทำก็ทำได้ แต่ถ้าใครไม่ทำก็คือวันนี้ครูไม่ได้สั่งการบ้าน เดี๋ยวครูจะให้ทำอยู่นะครับ ให้ครูสอนจบก่อน แต่ถ้าใครว่างก็ทำได้ ไม่มีอะไรทำก็ทำไปเลยลูก โอเคนะ อ่ะ มีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะถ้าไม่มีกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ และก็ออกจากกลุ่มได้ครับลูก
ครูต้องขอบคุณนะคุณครูต้องขอบคุณครับ
อาริกาโตเซนเซ
ครับ
ครับ